สวัสดีครับมาพบกับลุงเต่าอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง Channel เซียนจิกบอลเต็ง มาฟังบทวิเคราะห์กันแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆวิเคราะห์ถูกวิเคราะห์ผิดว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่ลุงเต่านำมาฝากถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมต้องขอบคุณ เอ็ม เอ็ม แปดแปด Up ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลุงเต่าจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลยูโรป้าลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่าง เอ ซี มิลานพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมกันก่อนเลยครับเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดไปเยือนนาโปลีแพ้มา สอง ประตูต่อศูนย์ สภาพความพร้อมของทีมในวันนี้จะได้รับข่าวดีเมื่อ ทีโอ แองนันเดส ฮาคานซันฮาโนกู และอันเต้เลบิตหายเจ็บกลับมาพร้อมช่วยทีม แต่สองกองหลักอย่างอเลสซิโอ โรมาโยลี่กับสลาตัน อิบราฮิโมวิชยังต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนาม คาดว่ามิลานจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบไปด้วยจานลุจิ ดอนนารุม่า ดาวิเด คาราเบีย ไซมอน เคีย ฟิกาโย โตโมริ ทีโอ อังนันเดส ฟองเทนซี่ ซานโด โตนาลี อเล็กซิส ซาเลมาเกล ฮาคานซันฮาโนกู ลาเด คูนิส และราฟาเอล เลอาครับผม ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สาม นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ สภาพความพร้อมของทีมในวันนี้จะไม่มีอวนมาต้าและฟิลโจน แต่แกนหลักอย่างดาวิดเดเคอา ปอป็อกบา ดาเนียลฟันเดเบก และเอดิสันคาวานี่กลับมาเป็นตัวเลือกในการใช้งานอีกครั้งนะครับ คาดว่าแมนยูจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบไปด้วย ดิน แอนเดอร์สัน อารอน วันบิซาก้า วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ฮาร์รี่ แม็กควาย ลุคชอ สกอต แม็กโทมิเน เฟส เมสัน กรีนวูด บูโน่ เฟอร์นันเดส มาคัส เลดฟอร์ด และอองโทนิโอ มาซิยาลครับผม ความน่าจะเป็นของเกมในวันนี้นะครับ เจ้าบ้านมิลานบุกไปเสมอแมนยูมาได้ หนึ่งต่อหนึ่ง แต่โอกาสเข้ารอบก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ โต๊ะพนันถูกกฎหมายของต่างประเทศนะครับ เปิดมาให้ทีมเยือนแมนยูต่อปป ลุงมองว่าแมนยูเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ เล่น เน้นผลการแข่งขันได้ดีโดยเฉพาะเกมที่เป็นเกมชี้ชะตา แถมช่วงหลังนี่มิลานเกมในบ้าน สี่ นัดนะครับ ยังไม่ชนะใครเลย ลุงเต่าเลยมองว่านะครับ เกมนี้ปีศาจแดงนะครับ มาเยือนในวันนี้ไม่แพ้แน่นอนครับ โอกาสพลิกชนะเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายมีสูงด้วย ฟันธงเลยครับ วันนี้อยู่แมนยูครับผม สำหรับใครที่อยากฟังบทวิเคราะห์ของลุงเต่านะครับ ติดตามลุงเต่าได้ทางช่อง Channel เซียนจิกบอลเต็ง ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดฟุตบอลนะครับ แอดไลน์ไปครับ แอท หกเจ็ดแปด ไอ จี วาย เอ็น อาร์ มีแอดด้วยนะครับ หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยครับ สำหรับวันนี้ลุงเต่าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ